ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ทางออกปรากฏขึ้นมา อะนั่นไงทุกคนทางออกไว้เจอกันนะครับทุกคน อ๋อเชล หิวจังเลย ฟิลกอฟิล
รายงานข่าวด่วนครับรายงานข่าวด่วนตอนนี้ทางกลุ่มตำรวจได้รายงานว่าอาชญากรที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองเราได้แหกคุกออกไปแล้ว ชายคนนี้ได้ก่ออาชญากรก่อคดีสุดแสนจะเลวร้ายที่สุดเท่าที่ทุกคนจะนึกออกเขามีชื่อว่าจอมโจรกล้วยหอมลักษณะพิเศษของเขาก็คือมีผมขาวสีเงินขอให้ทุกคนปิดล็อกประตูและหน้าต่างไว้แน่นและสวดภาวนาขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้ครับผมต้องรีบกลับบ้านแล้วครับกลัว
เฮ้ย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 พุดพุดพุดฉันจะต้องรอดออกไปให้ได้เฮ้ย โอ้ยออกมาได้สักทีอิสรภาพเฮ้ยไปดีกว่ากว่าก่อนที่ตำรวจมันจะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยเฮ้ยฉันต้องหาที่กบดานจากพวกตำรวจบ้านนั่นแล้วอืมบ้านหลังไหนดีนะสีฟ้าเหรออืมสีส้มดีกว่านะเพราะว่าสีมันชุดนักโทษเลยเอาละฉันจะปล้นบ้านหลังนี้แหละฉันจะกบดานที่นี่ เอ้ยประตูหน้าต่างนี่มันล็อกหรือเปล่าวะเนี่ยอืม อืมโอเคมันไม่ได้ล็อกสินะโอเคงั้นฉันปีนเข้าไปเลยละกันนะ <laughs> เฮ้ยมีเบอร์เกอร์ด้วยเนี่ยอืมขอแวะกินก่อนละกันนะงำงำงำเอาละเจ้าของบ้านอยู่ไหนวะเนี่ยอืม อืมมันอยู่ที่ไหนวะเจ้าของบ้านเอ้ามันอยู่ตรงนี้นี่เองอืมมันนอนอยู่สินะอืมสกปรกชะมัดเอ้ยนี่มันทำนี่มันเสียงอะไรนะนี่มันตดหรือเปล่าวะเนี่ยเอออืมแต่กลิ่นนี่มันเหม็นมากๆแล้วเนี่ยเอ้ยฉันรู้สึกว่ามันพูดอะไรแปลกๆนะเจ้าของบ้านเอ้ยฉันอยากกินกล้วยหอมเอ้ยเอ้ยนั่นมันเป็นมันเป็นอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตื่นแล้วเนี่ย อุ้ย อ๋ออ๋อละเมออย่างนั้นเหรอโอ้ยโอ้ยฉันไปก่อนดีกว่าฉันไปก่อนดีกว่าโอ้ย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 ถ้ามันจับฉันได้นี่บ้าต้องต้องฉันต้องตายแน่ๆเลยนะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าบ้านนี่มันแปลกจริงๆว่าแต่มันชื่ออะไรวะเนี่ยเอ้ยแต่เหมือนตรงนี้จะมีกองผ้าของมันอยู่นะอืมนั้นฉันปลอมตัวเป็นมันเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันหน้าโคตรจะเหมือนฉันเลยนะโอเคนั้นฉันปลอมตัวกันแล้วกันเอาละเสร็จแล้วเออมันชื่ออะไรวะเนี่ยอืม เออว่าแต่นายชื่ออะไรอ่ะ เออผมผมชื่อมะกะปะจาปะ เอ้ยเหมือนจะพูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ยเอาเป็นว่านะฉันจะไปซ้อมแบบว่าปลอมตัวเป็นนายในห้องน้ำก่อนละกันนะอืมฉันไม่รู้ว่านายพูดจายังไงเดี๋ยวฉันจะลองดูละกันเอาละเอาละฉันจะต้องทำเสียงให้เหมือนมันนะเมื่อกี้มันพูดว่าไงนะ เออฉันชื่อสบลาบากะหรือว่ามันจะชื่อสบลาบากะจริงๆวะเนี่ยอืมมันชื่อแปลกๆกันเนี่ยเนี่ย
การ ฟรีโตส
เฮ้ย
การฟรีโตสอยู่ไหมเนี่ย
เอ้ยแปลว่ามันชื่อการฟรีโตสสินะ
โอ้ยสงสัยจะไม่อยู่
เอาละ
เงียบอย่างนี้ไปดีกว่า
เอาละนั่นฉันฉันรู้แล้วว่ามันชื่อว่าการฟรีโตสแต่ว่าชื่อเหมือนขนมชีโตสเลยนะเนี่ยโอ้ยฉันจะฝึกซ้อมพูดเป็นมันเลยแล้วกันนะเอ่อสวัสดีนะอยู่กับผมฟรีโตสนะครับวันนี้นะครับเราจะมาปลอมตัวเป็นมันกันนะครับเอาละฉันว่าฉันเหมือนมันแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยว่าแต่เสียงอะไรวะน่ะโอ้ยใครมันบ่นพึมพำพึมพำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยปวดท้องยังเลยอะปวดท้องอีกแล้วทำไมฉันลำไส้ไม่ค่อยดีเลยวะเนี่ยช่วงนี้เฮ้ย คิดว่าเข้าไปขี้ดีกว่านะอืม อ้าย โอ้ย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 อุ้ยจะอืมก้อนนี้ใหญ่มากเลย โอ้ย เสร็จสักที โอ้ยเรียบร้อยกดชักโครกก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่แกเป็นใครวะเนี่ยเอ้ยไอ้คนจรจัดแกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ อ่าโอเคครับผมขอโทษครับผมเอ้ยไม่รู้เรื่องเลยนี่มันบ้านของใครเออขอโทษครับขอโทษครับผมเข้าผิดบ้านครับขอโทษครับ เอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันมันฉันไม่ใช่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยฮ่าฮ่าฮ่าแกนี่มันบื้อจริงๆเลยนะโชคดีนะเนี่ยที่แกหน้าเหมือนฉันถ้าจะสวมรอยเป็นแกแล้วจะขโมยแฟนสาวของแกด้วย เอ้ยอะไรของแกวะเนี่ยเปิดประตูได้แกเป็นใครเนี่ยเอ้ยไอ้บ้าเปิดประตูเปิดประตู เอ้ยนี่มันบ้านฉันนะเนี่ยมันคือใครวะทำไมมันหน้าเหมือนฉันจังเลยเนี่ยเฮ้ยเปิดสิวะบ้านของฉันนะเนี่ยเปิดเปิด
อีนี่อีนี่จะไหนจ๊ะเอ้ยนั่นมันใครวะนั่นทำไมมันแก้ผ้ากลางคืน
ฮะ เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยคนบ้าปะเนี่ย
เอ้ยผมไม่ผม
เอ้ยทำไมคุณแก้ผ้ากลางคืนนี่
ผมไม่ใช่คนบ้านนะผมคือเจ้าของบ้านหลังนี้ผมชื่อว่าฟรีโต๊ด
เดี๋ยวนะทำไมคุณหน้าคุณคุณมันเคยเห็นในโทรศัพท์เลยในโทรทัศน์เลย
เคยเห็นโทรโทรทัศน์อะไรอ๋อหมายถึงไอ้คนที่มันนั่งอยู่ในบ้านผมอะอะเอะ
โอ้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 ฉันนึกออกแล้วอีนี่จะได้จ้านึกออกแล้วนี่มันจอมโจรกล้วยหอมในทีวีเอ้ย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับใจเย็นๆก่อนครับผมไม่ใช่จอมโจรกล้วยหอม
เอ้ย อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาหาฉันนะ
ถ้าเขาแล้วจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เอ้ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจอีนี่จะแจ้งตำรวจแล้วขอวิ่งไปแจ้งตำรวจก่อนนะ
โอ้ไม่ไม่เอาไม่เอาตำรวจไม่เอาตำรวจแล้วเฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยเฮ้ยต้องต้องให้ตองช่วยแล้วฮือฮือตองตองตองช่วยหน่อยได้ไหมตองครับตองตอง
ไปแล้วไปแล้ว
ตองจ๋าตองจ๋าตองช่วย
เอ้ยใครโวยวายอะไรเนี่ย เอ้าการเอ้าแล้วทำไมแก้ผ้าแล้วมีอะไรเนี่ย
ช่วยหน่อยได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไม่ใช่การนี่มันนี่มันเออจอมโจรกล้วยหอมนี่หว่าเอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นบ้ากันหมดแล้วเหรอว่าจำฉันไม่ได้หรือไง
ช่วยด้วย
จอมโจรกล้วยหอมอะไรวะหรือว่าไอ้เจ้านั่นมันคือจอมโจรกล้วยหอมจริงๆ เฮ้ยเอาว่าเราหนีก่อนแล้วกันเดี๋ยวตำรวจมาจับฉันโอเคฉันต้องวิ่งหนีอ่า เฮ้ยหนีจนเช้าแล้วยังไม่ได้นอนเลยอ่ะเฮ้ย
สวัสดีครับมิสเตอร์โมฮัมเหม็ดพอดีว่าผมได้รับการแจ้งข่าวร้ายจากคุณนะครับว่าตอนนี้มีจอมโจรกล้วยหอมใช่ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยหลบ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 
เออใจเลยครับนายจ้าพอดีว่าผมเห็นมันกำลังยืนแก้ผ้าเมื่อคืนหน้าบ้านสีส้มตรงนั้นผมก็เลยโทรเรียกตำรวจไปว่าจะทำไมมาช้ากันจัง เอ่อคือพอดีว่าเมื่อคืนสถานีตำรวจเรามีปาร์ตี้เออไม่ใช่นะครับพอดีว่าเออไม่มีตำรวจว่างนะครับเพราะว่าเออทุกคนก็ต่างติดธุระนะครับ อ๋ออ๋ออย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าโอ้โหช้าขนาดนี้มันอาจจะหนีไปแล้วก็ได้นะคุณตำรวจช่วยไปดูตรงบ้านสีส้มหลังนั้นได้ไหม โอเคครับงั้นคุณตามหลังผมมานะครับเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้นะครับ
เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยโอเคโอเคฉันคลานหนีก่อนแล้วกันโอ้ยคลาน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 เฮ้ยตำรวจบ้าโอเคโอเคมันไม่เห็นสินะเฮ้ยโอเคคลานก่อนคลานก่อนคลานก่อนหวังว่าตำรวจนั้นจะไม่เห็นนะโอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ฉันต้องคลานไปถึงไหนวะเนี่ยอุ้ยกองขยะนี่นะเฮ้ยแต่เหมือนมีอะไรอยู่ด้วยโอเคนั่นฉันขอค้นกองขยะนี่หน่อยแล้วกันนะ เออโอเคโอเคค้นค้นค้นอืมเดี๋ยวนะนี่มันอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันเอาชุดนักโทษมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยโอเคฉันต้องเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันโอ้โห ฉันคือจอมโจรกล้วยหอมสินะเอ้ยว่าแต่ตองทำอะไรกับเจ้านั่นวะเนี่ย เออตองวันนี้ฉันหล่อไหมอ่ะหืม
โอ้โอ้วันนี้ดูหล่อเป็นพิเศษนะแต่ว่าทำไมมีกลิ่นอะไรแปลกๆเนี่ย
เออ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 
กลิ่นเหมือนแบบไปตกบ่อขี้มาเลยเนี่ย
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอืมก็แบบว่าน้ำหอมตัวใหม่อะนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะตอง
น้ำน้ำหอมตัวใหม่เหรออืมฉันว่าลองเปลี่ยนแบรนด์ดูไหมเนี่ยเออแต่แต่ว่าฉันว่า
เออ
ทำไมวันนี้ใส่แว่นเนี่ยปกติไม่เคยเห็นเนี่ย
พอดีว่าเปลี่ยนลุคอะนะก็แบบว่าทำเท่อะนะ
โอ้เปลี่ยนลุคเหรอโอ้โอเคก็
ใช่แล้วใช่แล้ว
ก็ดูเท่จริงๆแหละแต่ว่าเดี๋ยวทำไมเสียงก็แปลกๆนั่นเนี่ย
เออพอดีว่าฉันเป็นหวัดอะนะหยุดนะเจ้าโจรตองเขาคือตัวจริงฉันมาแล้ว
เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันคือตัวจริง
นี่มัน
โอ้อ้าวอ้าวเฮ้ยนั่นมันไอ้นักโทษแหกคุกนี่นะตำรวจครับช่วยจับมันด้วยมันจะมาปล้นผมไม่ใช่ซะหน่อยตองฉันคือตัวจริงอันนั้นน่ะมันคือตัวปลอม
อืมใครโวยวายเนี่ยใครโวยวายเนี่ย
โจรกล้วยหอมในข่าว
อันนั้นน่ะตัว
เฮ้ยใคร
ชัด
ตัวปลอมเฮ้ย
โวยวายเนี่ย เฮ้ยเจ้านักโทษอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมไม่ใช่นักโทษนะครับผมผมเป็นตัวจริงอ่าฮ่าฮ่าไอ้นักโทษแกโดนจับแน่เฮ้ย
เฮ้ย อยู่เดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกมาตัวจริงเลยนี่แกยังใส่ชุดนักโทษอยู่เลยเนี่ยไอ้เจ้าจอมโจรกล้วยหอม
คือผมจะเล่าให้ฟังครับคือไอ้นักโทษเนี่ยมันมันปลอมตัวเป็นผมนะมันเอาชุดผมไปใส่อ่ะนี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
เอ้าแล้วทำไมนายถึงใส่ชุดนักโทษแล้วเนี่ย
ก็เหมือนที่ผมบอกไงมันเอาชุดผมไปใส่ผมก็ต้องแบบไปค้นถังขยะเนี่ยผมก็เจอชุดนี้ถังขยะเนี่ยคุณตำรวจ
มันดูไม่ make sense เลยนะแบบดูดิเจ้านั่นก็มีชุดนายอ่ะแต่งชุดเต็มยศกว่านายอีกนายจะมาอ้างว่าแบบว่าเออเอาชุดนักโทษมาใส่ถังขยะเนี่ย
ใช่ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วแกมันตัวปลอมแกบังอาจมาแบบข่มขู่ฉันเนี่ยนะเฮ้ยคุณตำรวจครับแต่ว่ามันใส่แว่นด้วยนะครับ
มันมันมันก็แปลกๆอะนะ อืมเขาอากาศวันนี้มันร้อนหรือเปล่าเขาอาจจะใส่แว่นกันแดดเพื่อแบบว่าความเท่อะนะ
ตองช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมตอง
เขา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 บอกว่าเขาเปลี่ยนลุคอ่ะเขาใส่แว่นน่ะ
เอ้ยเปลี่ยนลูกอะไร
อืม นายมีอะไรจะแก้ตัวไหม
เอ้ย <laughs> ผมไม่มีอะไรแก้ตัวครับจับผมเลยคุณตำรวจผมยอมไม่จับแล้วอืมผมผมยอมเข้าคุกก็ได้
งั้นฉันขอค้นตัวนายก่อนแล้วกันนะก่อนที่ฉันจะจับนายไปสถานีตำรวจอะนะ
อ่าได้ครับได้ครับ เชิญตามสบายเลยครับผม
อืม ไหนเช็คเช็คเช็ค
ผมบริสุทธิ์อยู่แล้ว
เช็ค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 
อืม
จับไปเลยนะตำรวจเพราะว่าตอนเช้าเขาก็มาที่บ้านหนูเนี่ย
อืม ฉันรู้สึกว่ากลิ่นตัวนายมันแปลกๆว่ะแล้วฉันก็ค้นไม่ได้เจออะไรด้วยนะ
เฮ้ย นี่เรื่องจริงเหรอครับ
จริงเพราะว่ากลิ่นนายมันแบบตั้งแต่กลิ่นของความขี้แพ้ของคนโสดของคนที่แบบว่าเบียวลุกเม็กซิ่งในติ๊กต็อกอะนะพวกขี้แพ้ไปวันๆน่ะ
มันไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยอ่ะ
ซึ่งฉันว่าไอ้เจ้าจอมโจรกล้วยหอบมันไม่น่าจะมีกลิ่นอายอะไรแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นพวกโฉดชั่วนะ
เออเออแต่แต่นี่นี่ตำรวจคนนี้เขามีกลิ่นน่ะแล้วก็
นี่รู้
ฉันก็ว่าฟรีโตสก็ไม่น่าจะใส่แว่นดำด้วยนะเนี่ย
ไหนฉันขอเช็คนายหน่อยสิ
ฉันบอกแล้วตองเธอจำฉันไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
นั่นน่ะสินี่การตัวจริงไหมเนี่ยเอ้ย
เช็คเช็คเฮ้ย อะไรวะเนี่ยนี่มันกล้วยดีหว่าแกจอมโจรกล้วยหอม หยุดเดี๋ยวนี้นะ
จับมาเลยครับคุณตำรวจจับมาเลยเอ้ยทุกคุณตำรวจมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว
อย่าขยับ อย่าหนีนะเว้ย เฮ้ย ไอ้จอมโจรกล้วยหอมมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย
เห็นไหมตองเขาเป็นตัวจริง
ไม่งั้นฉันจะวิสามัญแก
ไม่เชื่อเขา
เขาเขาขอโทษนะการ
เฮ้ยแล้วตำรวจจับได้ยังวะเนี่ยไอ้จอมโจรกล้วยหอมเนี่ย เอาเป็นว่าช่างช่างเขาเถอะนะ เฮ้ยฉันต้องไปซื้อชุดใหม่แล้วตองพรุ่งนี้ไปซื้อชุดกันไหม
เดี๋ยวฉันจะไปเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนละกันพรุ่งนี้
อ่าโอเคขอบคุณมากเลยโอ้ยวันนี้เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยหนีทั้งวันยังไม่ได้นอนเลยอ่ะตอง